ฮะ โอ้ ใส่ทั้งใส่ทั้ง ไอ้เบ้ไอ้ โอ้ยตัวใหญ่เลยนะทุกคนสวัสดีค่ะพบกับลุงบ่าวกับสาวปูนะกับช่องตามติดชีวิตสาวปู ค่ะวันนี้ลุงบ่าวกับสาวปู พามาวางอวนปลากันนะทุกคนนะ ลุงบ่าววางเสร็จแล้วนะ
ครับ
ลุงบ่าววางยืนขวางสาวปู ยืนรับ ลุงบ่าววางอวนเสร็จแล้วนะเดี๋ยวคอยไปลุ้นกันนะทุกคนนะ ว่าจะได้ไม่ได้
มา น้องก็ทำอะไร
เขามาวางอวนกุ้ง
นะว่ามันกูเลยกูน้ำพึ่งนะ
ไม่ทราบเหมือนกันจ้าเขาบอกเขามาวางบ่อยว่าน้ำขึ้นอวนกุ้ง นั่นไง
โอ้ว่าน้ำลุงคุณว่างเลย
นั่นไง ไม่ผือว่าได้มีเพื่อน ตามลุงบ่าวไปดูกันเลยจ้า ใช่ไหม
กูมา ดูไพ่ ติดไพ่
ช่วงนี้อย่างตัวไม่เยอะนะ
ขี่ไปทำตัวเอง
ปูมา อีกแล้ว อยู่ด้านนู้น
ยังไม่ได้เลย
มาอีกนะคะ อะไร อุ้ยใช่มาใช่มา
ติดไปนะ ไปไหมไม่ได้ตั้ง
ไม่ดีมันปูมาเร็วๆ
อัดวันให้
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างบน เราเอาออกมาก่อนตะวิ่ง
ได้แล้ว
อะไร ปลามาปลามาอุ้ยติดปลาเลยนะ อุ้ยตัวใหญ่อยู่นะ เขาคอยมีกำลังใจวางเลย ปลาไส้ ฮะ โอ้ ใส่ทั้งใส่ทั้งไอ้เบ้ไอ้ โอ้ยตัวใหญ่เลยนะทุกคนเอาใส่ในถัง
มันให้ไม่อยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปูแล้วปูมา อู้ปูมาอีกแล้ว ปูแล้ว
มาเดี๋ยว มา
ข้างบนไหม
โอ้นู่น
โน้ปูมา
ข้างเราบ้านข้างเราบ้าน
ไม่ฟิตอ่ะให้มา
เอาวะ
โอ้อีกแล้วอีกแล้วได้อีกแล้วนะทุกคน
โอ้โห แล้ว
ปูมานะจ๊ะ อันน่ะตัวใหญ่โอ้ยได้แต่ติ๋วโอ้ยพี่ รับละ วางอวนปลาได้แต่ปูนะทุกคนนู้นลุงบ้าเอาปูมาอีกนะ ช่องตามติดชีวิตสาวปูได้แต่ปู จิกก็มาเลยนะ โอ้ยตายเลย ลมแรงอะไรแบบนี้
จังหวะวันนี้กดนี้ตัวกินได้
อุ้ยปลา ติดปลาอีกแล้วติดปลาอีกแล้ว ปลาแดงมา
ใช่ เจ็บอันเอง
เดี๋ยวคอยดูทีเดียว อ่ะใส่มาเลย ตัวเยอะเลยนะตัวนั้นนะ อะไร บัว
เอา
ไม่เฉาะ เอ๊ะ ปูมาจ้า โอ้ยถ้าอยากก็รีบนะลมมันแรง นู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็
ดูแล้ว
อะไร
เพราะว่าผู้ปนุเล่ละ
<laughs> ใจมันเรา รวบเลยพี่รวบพี่รวบไอ้ข้างหลังนั้น
เพราะว่าเรา
นั่นแหละ รวบมา
ทำมันนู้นนี่
กุ้งข้าวอ๋อ อุ้ยตัวใหญ่แต่ว่า ใช่เลย อุ้ยปูหลาปูหลา <laughs> นั่นมาค่ะ เอาวิ่งได้นี่ก่อนจ้ะ เราเก็บอวนแล้วนะทุกคนน้ำเกี่ยงข้อแล้ว
เนี่ยปลาเนี่ยหัว
ปลามงนะ
ปลาข้างเรื่อง
อ๋อ โอ้ นี่อยู่ด้านนี้อยู่ด้านนี้ระวังล้น น้ำลึกนะ โอ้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  ลมก็แรงโอ้
แค่น้ำโคนมันก็ว่างกลาง
ดึงเลย
ไม่ว่าง ไม่ว่างนะ ตาม เวลาดู
นี่นะคะผลงานวันนี้ ได้ปลาได้กุ้งแล้วก็ปูมาด้วยนะ โอ้ยลูกบ่าว ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูด้วยนะคะค่ะคลิปนี้ลุงบ่าวกับสาวปูขอจบคลิปไปก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> ลุงบ่าวเหนื่อย
สวัสดีครับ